สวัสดีครับ ผมนายกิตติบุญ สัตบุษ รหัสนักศึกษา 59070016
สวัสดีครับ ผมนายจิรายุส ไพรวรรณ์ รหัสนักศึกษา 59070026 ครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องระบบตรวจสอบและปรับสภาพน้ำเพื่อการอนุบาลกุ้งขาวแวนนาไมโดยใช้เทคโนโลยีของสรรพสิ่ง หรือ Monitoring and Improving System for Vannamei Farming by Internet of Things ครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงานครับ เนื่องจากปัญหาการเลี้ยงกุ้งกุลาดำในปี พ.ศ. 2544 เกษตรกรผู้ประกอบการจึงหันมาเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมมากขึ้น ซึ่งโดยในปัจจุบันมีผู้เพาะเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมเป็นจำนวนมากเลยที่ประสบปัญหาในการอนุบาลกุ้งขาวแวนนาไมให้เติบโตแข็งแรงและมีชีวิตรอดจากการเลี้ยง โดยหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ลูกกุ้งเสียชีวิตง่ายก็คือในช่วงการอนุบาลลูกกุ้ง มีการอนุบาลลูกกุ้งที่ไม่ถูกวิธี ไม่มีการตรวจสอบและปรับสภาพน้ำให้เหมาะสมกับการอนุบาล ซึ่งเหตุผลนี้จะนำไปสู่การเสียชีวิตหรือการป่วยเป็นโรคของลูกกุ้งได้ คณะผู้จัดทำโครงงานจึงตัดสินใจที่จะริเริ่มทำโครงงานระบบตรวจสอบและปรับสภาพน้ำเพื่อการอนุบาลกุ้งขาวแวนนาไมโดยใช้เทคโนโลยีของสรรพสิ่ง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เพาะเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมโดยจัดทำระบบที่สามารถช่วยตรวจสอบและปรับสภาพน้ำเพื่อให้สามารถเพิ่มอัตราการรอดชีวิตในการอนุบาลลูกกุ้งขาวแวนนาไมได้เพิ่มขึ้นครับ ครับ กราฟนี้เป็นกราฟราคากุ้งขาวแวนนาไมในประเทศไทยต่อ 1 กิโลกรัม จะเห็นได้ว่าในปี พ.ศ. 2560 2561 2562 กุ้งขาวแวนนาไมมีอัตราราคาที่ลดลงเรื่อยๆ ถ้าดูจากปี 2560 จะเห็นได้ว่าราคากุ้งขาวแวนนาไมต่อ 1 กิโลกรัมจะอยู่ที่ 185 บาท ในปี พ.ศ. 2561 ราคากุ้งขาวแวนนาไมต่อ 1 กิโลกรัมอยู่ที่ 151 บาท ปี พ.ศ. 2562 ราคากุ้งขาวแวนนาไมต่อ 1 กิโลกรัมอยู่ที่ 144 บาท และจากที่ราคากุ้งขาวแวนนาไมในประเทศไทยต่อ 1 กิโลกรัมมีอัตราลดลงเรื่อยๆ จึงทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่ลดลง ทางผู้จัดทำโครงงานจึงเห็นว่า ถ้าเราสามารถเพิ่มจำนวนลูกกุ้งในระยะอนุบาลให้เป็นลูกกุ้งในระยะวัยรุ่นหรือโตเต็มวัยได้มากขึ้น เราก็จะสามารถเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในการเลี้ยงกุ้งได้มากขึ้นอีกทางหนึ่งนั่นเองครับ
ลักษณะโดยทั่วไปของกุ้งขาวแวนนาไมนะครับลำตัวจะมี 8 ปล้อง มีสีขาว ส่วนหัวมี 1 ปล้อง บริเวณปึกหัวเนี่ยจะเป็นสีขาวชมพูถึงแดงครับผม และขาเดินเป็นสีขาวครับผม ซึ่งขนาดตัวเต็มสมบูรณ์ของกุ้งตัวนี้ครับผม จะมีขนาดเล็กกว่ากุ้งกุลาดำ และก็กุ้งชนิดนี้จะหากินทุกระดับความลึกของน้ำ โดยจะมีการลอกคราบทุกๆ1สัปดาห์ครับผม ปัจจัยที่มีผลต่อการรอดชีวิตของลูกกุ้งครับ อย่างแรกเลยครับบ่ออนุบาล บ่ออนุบาลเนี่ยต้องมีการทำความสะอาด และมีการเตรียมบ่อให้เหมาะสม ก่อนจะนำลูกกุ้งลงไปยังบ่ออนุบาลครับ สภาพน้ำนะครับ สภาพน้ำเนี่ยต้องมีการควบคุมและดูแล ให้สภาพน้ำเหมาะสมแก่การเลี้ยงกุ้งในระยะต่างๆครับผม อาหารของลูกกุ้ง ก็ต้องให้อาหารของลูกกุ้งให้เหมาะสมว่าแต่ละระยะ กินอาหารอะไรชนิดไหนครับผม การดูแลและเฝ้าระวังนะครับ ก็ต้องมีการเฝ้าดูแลและเฝ้าระวัง เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะฮะการอนุบาลลูกกุ้งครับผม ค่าสภาพน้ำที่เหมาะสมสำหรับการอนุบาลลูกกุ้งนะครับ ค่าแรกเลยครับ ค่าความเค็มครับผม ค่าที่เหมาะสมนะครับ อยู่ในช่วง 27-31 part per thousand ครับผม เหมาะสำหรับลูกกุ้งนะครับในระยะ non fresh ถึง post larva 2ครับผม อุณหภูมินะครับ อยู่ในช่วง 28-32 องศาครับผม ค่าความเป็นกรดเบสนะครับ หรือ pH นะครับ อยู่ในช่วง 7.8 ถึง 8.5 ครับ ค่าความเป็นด่างครับ อยู่ในช่วง 80 ถึง 150 มิลลิกรัมต่อลิตรครับผม แล้วก็ค่าคลอรีนนะครับ อยู่ในช่วง 20 ถึง 30 part per million ครับผม โดยการใช้เซ็นเซอร์วัดของเรานะครับ จะแปลงเป็นประมาณ 600 ถึง 650 มิลลิโวลต์ครับผม
การดำเนินงานของโครงงานของเรานะครับ เนื่องจากว่าในการอนุบาลลูกกุ้งมีหลายปัจจัยเลยในการอนุบาล ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมบ่ออนุบาลลูกกุ้ง การควบคุมปริมาณเชื้อแบคทีเรีย อายุที่เหมาะสมสำหรับลูกกุ้ง การบำบัดน้ำทิ้ง การเตรียมน้ำสำหรับอนุบาลลูกกุ้ง การควบคุมคุณภาพน้ำ ซึ่งในการดำเนินงานของโครงงานของเรานะครับ เราจะสนใจที่การเตรียมน้ำสำหรับการอนุบาลลูกกุ้ง และก็การควบคุมคุณภาพน้ำที่เราจะมาทดลองแล้วก็ศึกษากันครับ ครับวัตถุประสงค์ของโครงงานของเรานะครับ ข้อแรกเลยก็คือเรื่องการประหยัดเวลาครับ ประหยัดเวลาจากการใช้ทรัพยากรมนุษย์ในการตรวจสอบสภาพน้ำ เพราะว่าเนื่องจากการที่เราใช้ทรัพยากรมนุษย์ตรวจสอบสภาพน้ำบางครั้งอาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการตรวจสอบสภาพน้ำ บางทีทรัพยากรมนุษย์ที่เรามีอยู่ก็อาจจะไม่สามารถตรวจสอบสภาพน้ำได้เองหรือว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ฉะนั้นในการรอผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะต้องมีระยะเวลาที่เสียไป เพราะฉะนั้นการมีระบบที่สามารถตรวจสอบสภาพน้ำในบ่ออนุบาลลูกกุ้งได้ตลอดเวลา ก็จะช่วยประหยัดเวลากับเกษตรกรได้มากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่ 2 ก็คือการลดต้นทุน ลดต้นทุนในการใช้ทรัพยากรมนุษย์ในการเพาะเลี้ยงกุ้งหรือว่าการอนุบาลลูกกุ้งของเรา สืบเนื่องจากข้อที่แล้วจากการที่เราจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ ก็อาจจะมีในเรื่องของค่าคอสที่ต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญในการมาตรวจสอบสภาพน้ำในบ่ออนุบาลลูกกุ้งของเกษตรกรครับ ข้อที่ 3 ครับ เพิ่มความแม่นยำ เพิ่มความแม่นยำในการปรับสภาพน้ำระหว่างการทำอนุบาลกุ้ง เนื่องจากการที่ใช้ทรัพยากรมนุษย์ในการตรวจสอบสภาพน้ำอาจจะมีเรื่องของ human error ได้ เพราะฉะนั้นการที่ใช้เทคโนโลยีหรือว่าเซ็นเซอร์ต่างๆ เข้ามาช่วยเรื่องนี้ก็จะสามารถทำให้เพิ่มความแม่นยำในการปรับสภาพน้ำหรือว่าตรวจสอบสภาพน้ำในบ่ออนุบาลลูกกุ้งของเราได้ในอีกระดับหนึ่งครับ ข้อที่ 4 ใช้เทคโนโลยี Internet of Things ในการเพาะเลี้ยงอนุบาลกุ้งขาวแวนนาไม เนื่องจากการมีค่าสภาพน้ำที่ไม่เหมาะสม จะส่งผลอันตรายต่อการอนุบาลลูกกุ้ง ถ้าเราใช้ทรัพยากรมนุษย์ในการตรวจสอบอยู่ตลอดอาจจะทำให้ค่าสภาพน้ำที่ไม่เหมาะสมอยู่กับลูกกุ้งนานไป ซึ่งจะมีความเสี่ยงในการที่ลูกกุ้งจะเสียชีวิตหรือว่าป่วยเป็นโรคได้ เพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยี Internet of Things ก็จะสามารถแจ้งเตือนเกษตรกรได้ทันทีว่ามีสภาพน้ำที่ไม่เหมาะสมเพื่อที่จะทำการปรับสภาพน้ำได้ในเวลาที่ไม่นานนั่นเองครับ ขอบเขตงานวิจัยของโครงงานของพวกเรานะครับ ข้อ 1 เราจะใช้เทคโนโลยี Internet of Things เพื่อใช้อนุบาลกุ้งขาวในบ่อจำลอง โดยที่กุ้งขาวแวนนาไมอยู่ในระยะ Nauplius จนถึงในระยะ Post Larva ครับ ข้อที่ 2 ตรวจสอบและปรับสภาพน้ำโดยใช้เทคโนโลยี Internet of Things ร่วมกับเซ็นเซอร์ต่างๆ เช่น เซ็นเซอร์ pH เซ็นเซอร์อุณหภูมิ เซ็นเซอร์วัดความขุ่นในการตรวจสอบสภาพน้ำครับ ข้อที่ 3 ทำการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันสำหรับระบบปฏิบัติการ Android ข้อที่ 4 ทำการทดลองแบบจำลองการเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมโดยใช้เทคโนโลยี Internet of Things เพื่อจำลองการลดทรัพยากรมนุษย์ในการอนุบาลกุ้งขาวครับ
ระยะการเจริญเติบโตของกุ้งที่ทำการศึกษานะครับ ระยะที่ 1 ครับผม Nauplius ครับผม รูปร่างของกุ้งนะครับจะมีขนาดเล็กมาก และก็คล้ายกับแมงมุมครับผม โดยจะมีการลอกคราบ 5-6 ครั้ง และใช้ระยะเวลาประมาณ 36-48 ชั่วโมงในการเข้าสู่ระยะถัดไปครับผม ระยะที่ 2 นะครับ โปรโตโซเอียครับผม ลูกกุ้งเนี่ยจะมีพัฒนาการของลำตัวเร็วมาก เห็นส่วนหัวและลำตัวแยกกันชัดเจนครับผม ซึ่งในระยะนี้นะครับ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 4-7 วันในการเข้าสู่ระยะถัดไปครับผม ระยะที่ 3 นะครับ ระยะไมซิสครับผม ลูกกุ้งในระยะนี้นะครับจะมีรูปร่างคล้ายกับลูกกุ้งในระยะวัยรุ่นนะครับผม ซึ่งสามารถว่ายน้ำได้ โดยการว่ายน้ำนะครับจะเป็นการถีบหัวลงและดีดตัวลงครับผม โดยระยะนี้นะครับจะใช้ระยะเวลาประมาณ 5-7 วันในการเข้าสู่ระยะถัดไปครับผม ระยะที่ 4 นะครับ ระยะ post larva ครับผม ลูกกุ้งระยะนี้นะครับจะมีอวัยวะต่างๆ ครบถ้วนนะครับ ซึ่งเรามักเรียกติดปากกันว่าระยะ P ครับผม ซึ่งเป็นระยะที่สามารถนำลงบ่อดินได้ครับ ปัญหาที่พบในการดำเนินงานในปัจจุบันนะครับ ก็คือขาดบุคคลและขาดเทคโนโลยีครับผม ขาดบุคคลนะครับ ขาดบุคคลที่มีความรู้ และมีความเข้าใจในการเฝ้าระวังในการอนุบาลกุ้งขาวครับผม และยังต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับในการจ้างคนคอยดูแลและเฝ้าระวังบ่ออนุบาลกุ้งขาวของเราด้วยครับ ขาดเทคโนโลยีนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับส่วนใหญ่ครับไม่ค่อยมีเทคโนโลยีนะครับที่คอยช่วยในการตรวจสอบความปลอดภัย และคอยเฝ้าระวังตลอดเวลาในการอนุบาลกุ้งขาวแวนนาไมครับผม ส่งผลให้นะครับอัตราการรอดชีวิตของการอนุบาลลูกกุ้งครับลดลง ลูกกุ้งนะครับอาจจะตายหรืออาจจะแบบมีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเมื่อนำไปลงบ่อเลี้ยงหรือบ่อดินนะครับ จะแบบตายง่ายครับผม ซึ่งทำให้เกษตรกรนะครับสูญเสียรายได้บางส่วนไปครับผม ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น use case ของระบบของเราครับผม ก็จะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด 3 actor นะครับ ก็คือ actor ผู้ดูแล actor ไฟเบตแล้วก็ actor Pycom ครับผม และก็มีทั้งหมด 7 use case ครับผม ประกอบไปด้วย use case ทดสอบสภาพน้ำ use case แจ้งเตือนผู้ใช้ use case จัดการสภาพน้ำ use case บันทึกและส่งค่าจากตัวบอร์ดครับ แล้วก็ use case รับและส่งค่าจากเซ็นเซอร์ use case คำนวณและประเมินสภาพน้ำ แล้วก็ use case นะครับแสดงค่าของสภาพน้ำที่ผิดปกติครับผม เครื่องมือที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างแรกเลยครับ เป็นตัวบอร์ดที่เราใช้ครับผม บอร์ด FreePi ของทาง Pycom ครับผม บอร์ดตัวนี้นะครับ รองรับสัญญาณแบบ Sigfox LoRa Wi-Fi Bluetooth แล้วก็สัญญาณมือถือครับผม โดยตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ดตัวรุ่นล่าสุดของทาง Pycom ครับผม ซึ่งข้อดีของบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คือรับและส่งสัญญาณได้ไกลครับผม เหมาะสำหรับการทำฟาร์มอนุบาลลูกกุ้งแบบขนาดใหญ่ครับผม
ครับเซนเซอร์ที่เราใช้นะครับ ก็จะมี Analog Turbidity Sensor หรือว่าเซนเซอร์วัดน้ำขุ่นครับ pH Sensor ORP Analog Sensor ที่จะใช้วัดค่าคลอรีน หรือว่าค่าออกซิเดชันในน้ำครับ มินิปั๊มครับ ที่จะเป็นมินิปั๊มที่รองรับกระแสไฟฟ้า 5 โวลต์ Relay Module สำหรับเพิ่มกระแสไฟฟ้าให้ปั๊มทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Temperature Sensor หรือว่าเซนเซอร์วัดอุณหภูมิของน้ำครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงานนี้นะครับ ก็คือลดเวลาจากการใช้ทรัพยากรมนุษย์ในการตรวจสอบบ่ออนุบาลกุ้งขาวแวนนาไม เนื่องจากระบบของเราสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องรอผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีประสบการณ์ในการตรวจสอบสภาพน้ำครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงานหรือผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบสภาพน้ำในการอนุบาลลูกกุ้งของเราครับ เพิ่มอัตราการรอดชีวิตของลูกกุ้งขาวแวนนาไมขณะอยู่ในบ่ออนุบาล เนื่องจากการใช้เทคโนโลยี Internet of Things จะทำให้ย่นระยะเวลาในการตรวจสอบสภาพน้ำบางทีอาจจะตรวจสอบ 1 วันครั้ง ก็เราสามารถตรวจสอบได้ทุกๆ 15 นาที เป็นการที่ ทำให้ความเสี่ยงในการที่มีสภาพน้ำที่ไม่เหมาะสมกับลูกกุ้งจะลดน้อยลง และสุดท้ายสามารถตรวจสอบและปรับสภาพน้ำได้รวดเร็วโดยการแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนให้กับเกษตรกรครับ เพื่อเป็นการลดระยะเวลาที่สภาพน้ำที่ไม่เหมาะสมจะมีเอฟเฟกต์ต่อลูกกุ้งในขณะที่ทำการอนุบาลลูกกุ้งอยู่ครับ
สำหรับการทำงานของระบบของเรานะครับ
ก็ตัวเซนเซอร์นะครับ จะทำการรับค่าสภาพน้ำนะครับผม จากนั้นนะครับค่าที่ได้เนี่ยทำการส่งขึ้นไปที่ตัวบอร์ด Pi-Com ของเราครับผม ซึ่งตัวบอร์ดของเราเนี่ยจะทำการส่งข้อมูลขึ้นไปยังตัว database ของเราอีกทีครับผม เมื่อผู้ใช้ทำการเปิดแอปพลิเคชันของเรานะครับผม แอปพลิเคชันของเราเนี่ยก็ทำการดึงข้อมูลจากตัว Firebase ของเราเนี่ยมาแสดงแก่ผู้ใช้ครับผม ในกรณีนะครับที่สภาพน้ำปกติ และมีการแจ้งเตือนแก่ผู้ใช้ และผู้ใช้เปิดแอปขึ้นมา แล้วทำการกดปรับสภาพน้ำนะครับ ตัวบอร์ดของเราเนี่ยครับก็ทำการรับทราบข้อมูลตรงนี้จากตัว database ของเราอีกที และตัวบอร์ดของเรานะครับ ก็ทำการสั่งงานระบบของเรานะครับ ให้ทำการปรับสภาพน้ำเพื่อให้สภาพน้ำสู่ระดับความเหมาะสมในการอนุบาลกุ้งขาวต่อไปครับผม
ครับสำหรับตัวอย่างหน้าแสดงผลของแอปพลิเคชันของเรานะครับ ทางด้านซ้ายสุดนี้ก็คือจะเป็นหน้าแสดงผลที่ทำให้ผู้ใช้ได้รับรู้ว่า ระบบทำการปรับสภาพอยู่ หน้าตรงกลางก็คือหน้าแรกของระบบที่แสดงค่าสภาพน้ำต่างๆ ส่วนหน้าสุดท้ายหน้าแก้ไขการตรวจสอบค่า pH ก็คือเราสามารถกำหนดค่าต่ำสุดค่าสูงสุดของ pH ได้ ซึ่งถ้าเกินจากนี้ระบบก็จะทำการปรับสภาพน้ำให้กลับมาสู่ค่าปกติ ครับแนวทางการพัฒนาระบบในอนาคตครับ ข้อ 1 อยากให้มีการเพิ่มการตรวจสอบสภาพน้ำได้ในหลาย ๆ บ่อกุ้ง 2 อยากให้มีการเพิ่มการปรับสภาพโดยอัตโนมัติให้กับระบบโดยที่ไม่ต้องแจ้งเตือนผู้ใช้ เมื่อระบบเห็นว่าสภาพน้ำที่ไม่เหมาะสมจะส่งผลเอฟเฟกต์ต่อลูกกุ้ง ก็จะทำการปรับสภาพน้ำโดยอัตโนมัติ 3 คือสามารถแจ้งเตือนผ่าน SMS ให้กับผู้ใช้งานได้ ในกรณีที่ผู้ใช้งานอาจจะปิดการแจ้งเตือนของแอปของเราไป ก็จะสามารถรับรู้ได้ว่ามีสภาพน้ำไม่เหมาะสมในขณะนั้นครับ ข้อ 4 เมื่อค่าสภาพน้ำมีความเสี่ยงมาก และไม่มีการตอบสนองของผู้ใช้งานในระยะเวลาที่กำหนด ระบบจะสามารถทำการปรับสภาพน้ำให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมได้เองโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะสอดคล้องกับข้อที่ 2 ครับ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอตัวอย่างการทำงานของระบบของเราครับ อธิบายการออกแบบของระบบเราคร่าวๆนะครับสำหรับตู้หมายเลข1จะเป็นบ่อจำลองในการอนุบาลกุ้งขาวแวนนาไมนะครับ ตู้หมายเลข2จะเป็นบ่อจำลองในการที่มีน้ำดีพักไว้นะครับ แยกกับบ่อที่ทำการอนุบาลนะครับ กล่องหมายเลข3จะเป็นกล่องสำหรับการพักน้ำนะครับ หลังจากที่เราดูดน้ำเพื่อทำการทดสอบสภาพน้ำจากบ่ออนุบาลกุ้งครับ กล่องหมายเลข4นะครับ จะเป็นกล่องพักน้ำในการที่เราดูดน้ำจากบ่อน้ำดีขึ้นมาตรวจสอบครับ ส่วนหมายเลข5นะครับ เราจะจำลองสถานที่หรือว่าเป็นที่กักเก็บน้ำเสียครับ เพื่ออาจจะเป็นการนำไปบำบัดน้ำเสียต่อไปครับ ซึ่งน้ำเสียเนี่ยเราจะดูดออกมาจากบ่ออนุบาลกุ้งขาวแวนนาไมครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เป็นการ demo การตรวจสอบสภาพน้ำจากบ่ออนุบาลลูกกุ้งขาวแวนนาไมนะครับโดยในการรันระบบจริงนะครับเราจะเซตให้ ระบบตรวจสอบสภาพน้ำนะครับมีการตรวจสอบสภาพน้ำทุกๆ15นาทีครับ เพื่อป้องกันเอฟเฟกต์ของการที่มีค่าสภาพน้ำไม่เหมาะสมที่จะส่งเอฟเฟกต์ต่อลูกกุ้งที่อนุบาลอยู่นั่นเองครับ เมื่อระบบเริ่มทำงานนะครับระบบจะสั่งให้ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำจาก บ่ออนุบาลกุ้งขึ้นมาที่ตัวพักน้ำของเรานะครับที่เราจะทำการเซตให้มีเซ็นเซอร์อยู่ข้างบนนะครับเมื่อปั๊มน้ำได้ในระดับที่เหมาะสมแล้วก็จะหยุดปั๊มน้ำแล้วก็จะให้เวลาในการให้เซ็นเซอร์เช็คค่าสภาพน้ำครับผม หลังจากนั้นค่าสภาพน้ำที่ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับจะถูกอัปโหลดขึ้นไปบน Database เพื่อแจ้งให้ผู้ใช้งานทราบต่อไปครับ ครับคลิปนี้เป็นคลิปการ demo ระบบการปรับสภาพน้ำนะครับเมื่อมีระดับสภาพน้ำที่ ไม่เหมาะสมกับการเลี้ยงกุ้งนะครับก็ตัวแอปก็จะส่งสัญญาณไปที่มือถือของผู้ใช้งานแล้วก็ให้ผู้ใช้งานนะครับกดยืนยันในการทำการปรับสภาพครับเมื่อผู้ใช้งานนะครับกดยืนยันการทำการปรับสภาพนะครับ ตัวปั๊มน้ำก็จะดูดน้ำจากบ่อน้ำดีที่เราพักไว้นะครับลงมาในบ่อกุ้งครับ ส่วนตัวน้ำเสียนะครับก็จะออกจากบ่อกุ้งลงมาในบ่อน้ำทิ้งด้วยอัตราการไหลที่เท่ากันเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อ สภาพของลูกกุ้งนะครับ ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำการตรวจสอบสภาพน้ำขณะทำการอนุบาลลูกกุ้งนะครับ เมื่อครบกำหนดเวลาที่ทุกๆ15นาทีที่เราให้ระบบเช็คน้ำนะครับระบบก็จะทำการสั่งให้ปั๊มน้ำดูดน้ำขึ้นมานะครับบน ตัวพักน้ำที่เราทำการเซตเซ็นเซอร์ไว้ข้างบนแล้วนะครับก็ เมื่อได้ระดับน้ำที่เหมาะสมนะครับก็จะพักน้ำไว้สักครู่นะครับแล้วก็รอให้เซ็นเซอร์ทำการวัดค่าครับแล้วก็ส่งค่าขึ้น Database เพื่อแจ้งเตือน ผู้ใช้ในแอปพลิเคชันของเราต่อไปครับและน้ำที่ระบบของเรานะครับได้ดึงขึ้นมาในบ่อพักเพื่อทำการตรวจสอบนะครับก็จะ กลับลงไปในบ่ออนุบาลกุ้งเหมือนเดิมครับเพื่อไม่ให้ส่งผลกับระดับน้ำเพื่อ คงสภาพน้ำให้เหมือนเดิมมากที่สุดครับผม
ผลที่ได้จากการจำลองนะครับ เราได้จำลองทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกัน โดยครั้งแรกนะครับ เป็นระยะเวลา 10 วัน ผลที่ได้คืออนุบาลตั้งแต่ระยะ Nauplius ถึง Mysis ครับผม หลังจากนั้นเกิดเหตุข้อผิดพลาดในการอนุบาลระยะ Mysis ทำให้กุ้งตายครับผม ครั้งที่ 2 นะครับ เป็นระยะเวลา 19 วัน ผลที่ได้นะครับ คืออนุบาลกุ้งตั้งแต่ระยะ Nauplius ถึง post larva 2ครับผมซึ่งเป็นระยะที่เราต้องการ หลังจากนั้น ระหว่างการเราก็ดำเนินการต่อไป แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนค่าการตรวจสอบสภาพ จริงๆ แล้วกุ้งระยะ P2 ขึ้นไปเนี่ย เราจะไม่ต้องเปลี่ยนค่าที่ใช้ในการตรวจสอบครับผมทำให้กุ้งตายหลังจากนั้นครับ
ครับปัญหาที่พบในการพัฒนาระบบของเรานะครับ ก็โดยช่วงแรกเนี่ยเนื่องจากทฤษฎีต่างๆ ที่ผู้ทำโครงงานนำมาศึกษาเพื่อพัฒนาโครงงาน บางทฤษฎีเนี่ยอาจจะเป็นทฤษฎีที่ไม่เคยศึกษาอย่างเช่นวิธีการเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมรวมถึงเทคโนโลยีที่ใช้การพัฒนาบอร์ดเช่นบอร์ด Picom และเซ็นเซอร์ชนิดต่างๆครับ โดยในการแก้ปัญหานี้ครับ ผู้ทำโครงงานก็ไปศึกษาจากเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงกุ้งจริง แล้วก็ทำการศึกษาลักษณะวิธีการทำงานของบอร์ด Picom และเซ็นเซอร์ชนิดต่างๆ เพิ่มขึ้นครับ ต่อมานะครับเป็นปัญหาจากการขาดอุปกรณ์และการเตรียมการจำลองบ่ออนุบาล เพื่อให้การวิจัยได้ผลการทดลองโดยแท้จริง ที่เราจำเป็นต้องทำการเลี้ยงในบ่อจริง และก็มีการให้อาหารและเฝ้าสังเกต รวมถึงวิธีที่จะดูแลลูกกุ้งอย่างถูกวิธีในแต่ละระยะครับ ครับสำหรับปัญหาต่อมาเป็นปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ที่เราใช้ในการจำลอง จะมีความไม่แน่นอนเนื่องจากไม่ใช่อุปกรณ์หรือว่าเซ็นเซอร์ที่ใช้ในระดับอุตสาหกรรม จึงทำให้ผลการทดลองของเราอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ่อยครั้ง เพราะว่าการที่จะใช้เซ็นเซอร์ที่มีความแม่นยำสูงจำเป็นต้องใช้เซ็นเซอร์ที่อยู่ในระดับอุตสาหกรรม ซึ่งมีราคาสูง ทางผู้จัดทำโครงงานจึงไม่สามารถที่จะใช้เซ็นเซอร์ในระดับนั้นได้ครับ ก็กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ